Okay, let's go.
ตอนนี้ อากาศดีตามมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ไม่พลาดแวะลองร้านอาหารครัวคุณตุ้มเขาบอกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารป่ารสชาติจัดจ้าน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีเมนูเด่นอย่างไรบ้าง
ร้านครัวคุณตุ้มนะครับ เปิด 11 โมงปิด 2 ทุ่มนะครับ มีเมนูพิเศษต่างๆ แต่เดี๋ยววันนี้ ผมจะลองเมนูที่ขึ้นชื่อนะครับของทางร้าน ก็คือ ปลาคังนึ่งหั่นเต๋านะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับ แล้วก็เป็ดซัดเกลือนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน
เมนูแรกของเรามาแล้วครับ เป็ดซัดเกลือ เดี๋ยวมาลองดูครับว่า รสชาติจะเป็นยังไง
ชิ้นเบิ่มๆเลย
ทอดมากรอบๆ อารมณ์เหมือน เป็ดพะโล้แล้วก็นำมาทอด แล้วก็โรยเกลือมาแต่ลองน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มน้ำส้มที่คือ หั่นมาแบบ ละเอียด อืม อร่อยครับ ก็หนังกรอบมาก เนื้อนุ่ม เหนียวสไตล์เป็ด ส่วนน้ำจิ้มน้ำส้มก็ออกหวาน อร่อย เมนูเนื้อปลาคังหั่นเต๋า เขาจะนึ่งมาเหมือนกับนึ่งซีอิ๊วนะครับ แล้วก็มากินกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว เนื้อปลาคัง ตัวนี้ที่หั่นมาจากเนื้อเนี่ยไม่น่าต่ำกว่าตัวละ10 โลนะครับ เดี๋ยวเรามากินปลาแม่น้ำกันบ้างรสชาติจะเป็นยังไง เนื้อดูแล้วเนื้อน่าจะเหนียวเด้ง ดูแค่ส้อมจิ้มไปเนื้อมันก็จะ เด้งๆ เอา จิ้มเต้าเจี้ยว ดีนะจิ้มเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวละเอียดใส่ขิงใส่พริก เนื้อปลาสดมากครับ ดี ไม่กินหนักแล้วเดี๋ยวลองดู เด้งแน่นมากน้ำจิ้มก็ดีนะ น้ำจิ้มดีด้วย ขิงกับพริกนี่เลือก ใช่ มาลองอีก เมนูนี้มาต้องลองนะครับ แทบทุกโต๊ะเขาสั่งกันหมดเลย แต่จริงเขามีเป็นถึงเมนูนะเป็นเนื้อปลาคัง หั่นเต๋า นึ่งแล้วก็เนื้อปลาคัง ทอดน้ำปลา วันนี้เราลองแบบนึ่ง เพราะทางเฮียเจ้าของร้านเขาแนะนำให้ลองแบบนี้ เราก็ลองก่อน ก็อร่อยอร่อยจริง นี่มาลองเป็ด นี่ลองเป็นเมนูสตอ เขาต้องเรียกว่าอะไรนะ ปิผัดกุ้งสตอ หรือสตอกุ้งผัดกะปิแต่กลิ่นกะปิหอมมาก น้ำกะปิหน่อยนึง น้ำกะปิที่เขาผัดมา จะออกเค็ม หวานเปรี้ยว นัวดีอะโรตีแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายโอ้โห ลูกชิ้นปลากายเขาทำดีนะเนื้อเลยมะเขือเทศก็ น่ากินส่วนโรตีก็ยิ่งน่ากินขึ้นเดี๋ยวมาลองดูครับ โรตีแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย นี่ดูลูกชิ้นปลากายกัน กรอบไหม มะเขือก็พอ สวย แล้วลองโรตี ลองดูนะครับ โรตีแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย ชิ้นปลากายลูกใหญ่อะหนัก โรตีเอาไม่อยู่เลย มะเขือละชิ้นหนึ่ง นี่ตัวเต็มตัว ตัวแล้วเต็มตัวแล้ว ตัวเข้าปากแล้วท่านผู้ชม นี่ปลากายเหนียวมาก โรตีก็เพียงกรอบ กรอบ สุดยอดไปเลย อิ่มมากเลยครับ เมื่อกี้อาหารแต่ละอย่างอร่อยถูกปากมาก ที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพง ใครมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เลยมาจากตัวเมืองไม่ถึง 10 กิโลเมตรได้หรือ 10 กิโลเมตรนี่แหละ เข้ามาเลยครับ ร้านอยู่ขวามือมีป้ายบอกริมถนนที่จอดรถกว้างขวางครับ แนะนำครับ ร้านเด็ดจังหวัดกาญจนบุรี ครับ ตอนนี้เราถึง คาเฟ่บรรยากาศดีๆ ชื่อร้าน W Story เดี๋ยวมาดูครับร้านนี้เขาบอกว่า วิวสวยมาก จึ้งอึ้งสุดๆไปเบย
ณจุดนี้นะครับจะมีคาเฟ่อยู่ 2-3 แห่งนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไป ที่คาเฟ่ W Story ครับ ตั้งอยู่บนยอดเขานะครับ ทางเข้าของวัดไปครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าจะมีเมนูอะไรน่ารับประทานบ้าง เข้ามาภายในร้านก็เจอ เค้กของทางร้านนะครับ มีหลายหน้าตาเลยแล้วก็น่ากิน ไม่ว่าจะเป็นเค้กช็อกโกแลต เค้กผลไม้ บรรยากาศร้านเขาก็ตกแต่งสไตล์มินิมอลนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างคึกคักมีลูกค้าอยู่ เพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับ วิวภายนอกก็สวยงาม เห็นทั้งภูเขาแล้วก็แม่น้ำนะครับ บรรยากาศดี แนะนำนะครับ คาเฟ่จังหวัดกาญจนบุรี ต้อง W Story แวะมาเที่ยวดูได้ครับ
มาแล้ว อเมริกาโน่เย็นกับ เค้กชาเขียว อเมริกาโน่เย็นไม่หวานครับ ที่ร้าน B Story เอ้ยไม่ใช่ B ดิ W Story ก่อนที่เราจะเดินทางต่อรู้สึกง่วงนอนก็แวะกินกาแฟ และที่สำคัญเห็นเค้กชาเขียวอดไม่ได้นะครับเลยซื้อมาลอง เสียดายนะอย่างเดียวครับร้านนี้ไม่น่าเสิร์ฟร้านจาน เสิร์ฟเค้กในจานกระดาษ เลยความน่ากินมันเลยลดน้อยลงไปนิดนึง ลองชิมดูนะครับ เนื้อเค้กละมุนละมุน ใช้ได้ครับ ได้กลิ่นของชาเขียว แต่ออกหวานไปนิดเดียว ตอนนี้เราอยู่ริมแม่น้ำแควนะครับ เราจะมาเดินเที่ยวสกายวอล์กกัน เป็นบันไดสกายวอล์กที่สั้นที่สุดในประเทศ แต่เห็นวิวทั้งแม่น้ำแล้วก็ภูเขาเลย ตามมาครับ ทางขึ้นอยู่ด้านนู้น ก่อนขึ้นสกายวอล์กเรามาซื้อตั๋วขึ้นก่อนนะครับ ราคาบัตรก็คือผู้ใหญ่ 60 บาท ผู้สูงอายุ 30 ส่วนเด็กที่สูงไม่ถึง 120 เซนติเมตรเข้าฟรีครับ ไปครับ ทางขึ้นอยู่ตรงนั้น แล้วมาถึงแล้วกดลิฟต์ไปชั้น 4 นะครับ ก็จะมาถึง ทางออกสะพานสกายวอล์ก เดี๋ยวมาดูวิวกันครับ วิวดี บรรยากาศดี ช่วงเย็นแสงรำไร มีโอกาสมาเที่ยวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ท่าลงแพนะครับ เป็นแพท่องเที่ยว ใครที่มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีจะมาเที่ยวแพ มาลงแพได้ที่ท่านี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามสกายวอล์ค ด้วยโครงสร้างมาตรฐานระดับสากลทำให้สกายวอล์กแห่งนี้รองรับน้ำหนักประชาชนได้เยอะมาก
ใช่ที่ไหนเล่าเขาให้จำกัดวง
เขาให้ไปยืนตรงนั้นได้ไม่เกิน10คน บริเวณรอบนี้ไม่เกิน15คนนะครับ
15 อืม
บรรยากาศก็ดี มีร้านค้ามากมายอยู่ริมแม่น้ำนะครับ เมื่อกี้ตอนต้นผมพูดผิดไปนะครับ สะพานที่สั้นที่สุดไม่ใช่หมายถึงสกายวอล์กครับ หมายถึงสะพานที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ สะพาน สองแควเป็นสะพานที่สั้นที่สุด ในประเทศไทยเลยนะครับ ริมแม่น้ำสองแคว สะพานสองแควริมแม่น้ำแควเป็นสะพานที่สร้าง
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
ขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2522 นะครับ ผมยังไม่เกิดเลยเป็นสะพานที่สั้นที่สุดในประเทศไทย
อืมก็ดูไม่ออกว่าคือรูปปั้นอะไร
ต้องลงไปดู เป็นเดานะ เป็นสวนหย่อมไง
ที่อยู่ตรงหน้าผมนี่คือรูปปั้นนะครับรูปปั้นปลายี่สก เป็นปลาประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสกายวอล์กที่เมื่อกี้เราไปเดินเล่นกันมา แถมบริเวณด้านข้างนี้ยังถูกสร้างมาเป็นสวนหย่อม เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ของ ตัวเมืองจังหวัดกาญนะครับ บริเวณสวนหย่อมก็มีทั้งลู่วิ่ง พื้นที่สำหรับขี่จักรยานแล้วก็ให้เด็กๆได้มาเล่นสเก็ตบอร์ดกันด้วยครับ สำหรับคลิป One Day Trip วันนี้สนุกมาก ทำให้ได้รู้ว่าจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพโดยเฉพาะในอนาคตเขาจะมีมอเตอร์เวย์ M81 แล้วด้วย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องลุยดิคร้าบช่วยกดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ